เป็น oversize ที่คุณลูกค้าค่อนข้างตามค่ะว่าไม่มีเหรอ หรือเอ่อ เขาเรียกอะไรสินค้าจะเป็นตัวที่หมดเร็วมากสำหรับเป็นลายริ้วแบบนี้นะคะและเป็นผ้าไหมอิตาลีค่ะเรามาดูกันนะคะว่ารุ่นนี้รอบอกอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะคุณลูกค้า ตัวนี้รอบอกอยู่ที่ห้าสิบสี่นิ้วนะคะ รอบอกอยู่ที่ห้าสิบสี่นะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับรุ่นนี้รอบอกอยู่ที่ห้าสิบสี่นิ้วเป็นทรงปกเชิ้ตนะคะเป็นปกเชิ้ตกระดุมนะจะเป็นแบบนี้ค่ะกระดุมนี้ปลดได้นะคะส่วนแขนจะเป็นแขนเบิ้ลแบบนี้ นะคะคุณลูกค้าเป็นทรงแขนสั้นค่ะ เป็นลายริ้วใหญ่ แม่ค้าขออนุญาตเรียกเป็นลายริ้วใหญ่นะคะมีด้วยกันทั้งหมดค่ะห้าสีนะสีนี้นะคะจะออกเป็นสีขาวนะคะแล้วก็ออกเป็นสีโอรส นะคะขาวตัดโอรส นะสีแรก นะคะเรามาดูสีที่สองกันค่ะคุณลูกค้าสีที่สองจะเป็นขาวตัดชมพู ชมพูนี้ชมพูออกชมพูบานเย็นนะคะ นะคะสีที่สองค่ะสีที่สามนะคะคุณลูกค้าขาจะเป็นตัวตัดม่วงเป็นพื้นขาวตัดม่วงค่ะสีที่สาม นะคะสีที่สามจะเป็นพื้นขาวตัดม่วงสีที่สี่นะคะคุณลูกค้าขาจะเป็น พื้นขาวตัดสีฟ้า นะคะพื้นขาวตัดฟ้าค่ะสีที่สี่ โอเคนะและสีสุดท้ายค่ะจะเป็นพื้นขาวตัดเขียว นะคะออกเขียวมิ้นท์นะคะคุณลูกค้า นะคะมีด้วยกันทั้งหมดห้าสีนะคะรุ่นนี้ oversize รุ่นนี้ห้าสิบสี่นิ้วนะคะทรง oversize นะ มีด้วยกันทั้งหมดห้าสีนะคะคุณลูกค้าขา โอเคนะ เป็นผ้าไหมอิตาลีค่ะในราคานะคะคุณลูกค้าสองร้อยบาทสำหรับรุ่นนี้คุณลูกค้าชอบสีไหนชอบลายไหน capture มาได้เลยนะคะโอเคไหม capture มาได้เลยนะคะนี่คือสีที่มีค่ะ นี่คือสีที่มีนะคะนี่เลย เราไปดูกันแบบต่อไปนะคะว่า วันนี้ก็เป็นผ้า ผ้าเป็นผ้าไหมอิตาลีเหมือนกันแต่ว่าเป็นลายดอกเดซี่ซึ่งซึ่งต้องไหมคะต้องแจ้งว่าตัวนี้ผ้าลายนี้ค่อนข้างเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีอะคุณลูกค้าเนี่ยค่ะเห็นไหมแม้แต่ผมอะค่ะ เห็นไหมคะก็ยังเป็นลายเดซี่อยู่เลย นะคะซึ่งคนกำลังนิยมมากอยู่ในช่วงที่กำลังท็อปฮิตมากสำหรับลายผ้าดอกเดซี่ค่ะเรามาดูกันค่ะว่ามีสีอะไรตัวนี้นะคะ ยี่สิบแปด ห้าสิบหกนิ้วเลยค่ะ ทำไมตัวนี้ถึงได้ดูกว้างขึ้นเพราะว่าช่วงใต้เนี่ยค่ะใต้หน้าอกนะคะเขาเย็บรูด นะคะมันเลยทำให้ดูกว้างขึ้นเป็นแขนบอลลูนนะคะเป็นทรงแขนบอลลูนนะคะคุณลูกค้าโอเคสีนะคะเรามาเริ่มกันคือสีเขียวค่ะ สีม่วงค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าสองสีนี้เป็นสีขาย ไม่ใช่ขอโทษไหมคะใช้คำผิดสองสีนี้เป็นสีที่ท็อปฮิตอยู่ในช่วงนี้สีเขียวกับสีม่วงกำลังมาแต่ว่าเป็นเขียวไหนเป็นม่วงไหนเนี่ยเราก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะโอเคค่ะเขียวค่ะม่วงค่ะตัวนี้ออกสีชมพูนะคะคุณลูกค้านี่ สวยทุกสีไหมคะสามสีแล้วนะตัวนี้จะเป็นขาวค่ะ อุ๊บ เดี๋ยวนะ ตัวนี้จะเป็นขาวเดี๋ยวนะคะคุณลูกค้า เพราะพอดีเป็นไซส์ใหญ่ไม้แขวนก็เลยก็เลยจะออกจะหลวมนิดหนึ่งนะคะตัวนี้จะเป็น พื้นขาวดอกดำส่วนตัวนี้เป็นพื้นดำดอกขาว นะคะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะคุณลูกค้าห้าสีเลยค่ะ นี่ ดูสีกันชัดๆเลยนะคะนี่ดอกกันเด่นๆเน้นๆกันไปเลยนะคะคุณลูกค้าขา ห้าสิบหกนิ้วนะคะวัดได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดคือห้าสิบหกค่ะตัวนี้ห้าสิบหกนิ้วจัดกันไปได้เลยนะคะในราคาเดียวค่ะคุณลูกค้าแม่ค้าขายในราคาเดียวให้คุณลูกค้าเลยค่ะคือสองร้อยบาท นะคะส่วนมากแล้วตัวไหนที่ขายในราคาสองร้อยได้แม่ค้าจัดเสมอค่ะนะคะขายค่าราคาไปได้ได้กำไรน้อยหน่อยไม่เป็นไรค่ะแม่ค้ายินดีนะคะที่จะนำเสนอให้กับคุณลูกค้าน่ารักที่ทุกทุกท่านแต่ถ้าตัวไหนที่มันไม่ไหวจริงๆอันนั้นก็ขออนุญาตขายตามราคาสภาพงานที่ที่ต้นทุนมาสูง กันนะคะ ไซส์เล็กส่วนมากแล้วก็จะมีลายเสือไปเยอะ แต่ oversize นะคะยังไม่ค่อยมีลายเสือวันนี้เลยจัดให้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะอ่ะเอาสีนี้แล้วกันเพราะว่ามันจะเห็นชัด นะคะ เดี๋ยวสีแต่ละสีเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่จอย นะคะพี่จอยพี่จอยฟังอยู่พี่จอยช่วยหน่อยนะคะแต่ละสีให้พี่จอยระบุไว้เลยว่า แบบไหนเรียกว่าสีอะไรเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณลูกค้าแจ้งกับแอดมินจะได้เห็นชัดเจนว่าอ๋อรุ่นนี้เขาเรียกสีนี้นะรุ่นนี้เขาเรียกสีนี้นะจะพยายามให้พี่จอยทำให้นะคะคุณลูกค้าจะได้ชัดเจนขึ้นจะได้ไม่เรียกสีผิดพลาดเราจะได้เข้าใจตรงกันระหว่างร้านค้ากับคุณลูกค้าโอเคนะมาค่ะเรามาเริ่มกันนะคะตัวนี้เป็นผ้าไหมนะคะเป็นผ้าไหมอิตาลีค่ะคุณลูกค้ารอบอกห้าสิบสี่นิ้วนะคะ อกห้าสิบสี่ตัวนี้ความยาวอยู่ที่สามสิบ อกห้าสิบสี่ความยาวอยู่ที่สามสิบมีด้วยกันทั้งหมดห้าสีอย่างที่แจ้งคุณลูกค้านะคะว่าสีเดี๋ยวจะให้พี่จอยเขียนลงในรูปเลยว่ามันเป็นสีอะไรคุณลูกค้าจะได้เข้าใจตรงกับทางแอดมินที่เขาจัดสินค้าจะได้ไม่จัดสินค้าผิดพลาด สรุปนะคะตัวนี้เป็น oversize นะคะสีนี้เดี๋ยวให้พี่จอยเอารูปเขียนเขียนลงในในคลิปเวลาที่ที่ทำนะคะว่าสีนี้เรียกว่าสีอะไรนะคะนี่เลยนะคะนี่เป็นงานตัวนี้นะคะ โอเคค่ะเรามาดูสีที่สองกันนะคะนี่เลยค่ะคุณลูกค้าขา นี่เลย นี่สีที่สองนะคะ พี่จอยอย่าลืมเขียนสีไว้ใต้รูปให้แม่ด้วยนะพี่จอย ทุกวันนี้แม่ค้าต้องสื่อสารผ่านกับพี่จอยผ่านคลิปค่ะเพราะว่าพี่จอยเขาต้องอ่านเขาต้องดูคลิปทุกคลิปใช่ไหมคะเขาก็จะทำตามแม่ค้าแจ้งเอาตามนั้นนะโอเคนะคะเดี๋ยวพี่จอยเขาเขียนให้นะคะว่าแต่ละสีคือสีอะไรอันนี้เป็นสีที่สองนะคะคุณลูกค้าขาเป็น oversize นะคะห้าสิบสี่นะคะรุ่นนี้มาสีที่สามกันค่ะนี่เลยค่ะ สีที่สามนะคะคุณลูกค้าขา เรามาดูสีที่สี่กันนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นสีออกเทาๆค่ะคุณลูกค้าขา อ๋อมันไม่เทามันออกฟ้าฟ้าตัวนี้ออกฟ้าแต่เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งจะออกเทานี่ตัวนี้จะออกเทาค่ะ นี่ มีด้วยกันทั้งหมดนะคะห้าสีเลยค่ะคุณลูกค้าขานี่อีกสีหนึ่ง นะคะตัวนี้จะออกเทาตัวนี้จะออก ฟ้านะคะ อึ๊บสักมีทั้งหมดนะคะคุณลูกค้าห้าสีค่ะ มีด้วยกันทั้งหมดห้าสีนะคะ oversize เป็นทรงเชิ้ตนะคะงานตัวนี้จะเป็นทรงเชิ้ตนะแล้วก็แขนยาว นะคะติดกระดุมปลายแขนนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่เป็น oversize ห้าสิบสี่นิ้วนะคะสำหรับลายเสือรุ่นนี้ค่ะ โอเคนะเราไปต่อกันแบบต่อไปนะ เรามาดูกันว่าตัวนี้รอบอกอยู่ที่เท่าไหร่นะคะคุณลูกค้า รอบอกตัวนี้อยู่ห้าสิบสี่นิ้ว เป็นผ้าไหมอิตาลีลายริ้วนะคะห้าสิบสี่นิ้วค่ะทรงตัวนี้จะเป็นทรงแขนตุ๊กตา นะคะแขนจะอยู่เลยเลยนี่ออกมาค่ะเลยอ่าเนี่ยค่ะ เลยข้อศอกลงมา เป็นทรงคอวีนะคะคุณลูกค้าขาแล้วก็เขาจะทำเป็นระบายนะคะตรงช่วงหน้าอกไล่ลงมาเลยนะคะเหมือนเป็นทรงตัวยูนะคะเพิ่มความกิ๊บเก๋ให้กับตัวเสื้อด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะคุณลูกค้าเป็นลายริ้วเป็นผ้าไหมอิตาลีค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะชอบงานลายริ้วใหญ่จับได้เลยนะคะสีนี้จะออกเป็นสีขาวนะคะขาวดอกเอ่อริ้วฟ้านะคะขอเรียกขาวริ้วฟ้านะคะส่วนตัวนี้จะเป็นขาวริ้วชมพู นะคะชมพูออกชมพูบานเย็นนะคะส่วนตัวนี้จะเป็นริ้วขาวม่วงค่ะ ริ้วขาวม่วงนะคะสำหรับลายนี้ส่วนตัวนี้จะเป็นริ้วขาวออกสี เอ่อเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ค้าเรียกกัน <laughs> ลืมอ่ะ เดี๋ยวนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นลายนี้ค่ะเป็นออกสี สีสี ติดอยู่ที่ปากอ่ะไม่น่านะเขาถึงบอกว่าพออายุเยอะแล้วความจำจะเริ่มไม่ค่อยดี ไกลแล้วไหมคะส่วนตัวนี้เป็นเขียวค่ะเลี้ยวเขียวค่ะเขียวมิ้นท์นะคะ ยังนึกสีไม่ออกจริงๆนะนี่ค่ะมีทั้งหมดห้าสีนี้ค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าชอบสีไหน capture มันได้เลยค่ะ คุณลูกค้าชอบสีไหน capture มาได้เลยนะคะแม่ค้าลืมสีจริงๆอ่ะแม่ค้าลืมสีนี้คุณลูกค้า พี่จอยสีนี้สีอะไรช่วยเขียนไว้ให้แม่หน่อยนะ แม่ลืมสีอ่ะ เดี๋ยวจะให้พี่จอยพยายามให้พี่จอยนะคะเขียนสีไว้ในแต่ละชิ้นนะคะว่ารุ่นไหนสีอะไรบ้างนะคะคุณลูกค้า โอเคค่ะ ทั้งหมดห้าสีนะคะสำหรับ oversize รุ่นนี้เราไปดูที่แบบสุดท้ายกันค่ะว่าเป็นลายไหน คลิปนี้นะคะนี่เลย งานตัวนี้ค่ะ รอบอกนะคะห้าสิบสี่นิ้วนะคะรอบอกห้าสิบสี่นิ้วนี่เห็นไหมคะเป็นแขนบอลลูนนะคะเขาเพิ่มความกิ๊บเก๋เป็นทรงเป็นทรงคอกลมนะคะนี่เขาทำความกิ๊บเก๋ให้กับตัวเสื้อตรงนี้นะคะ บอลลูนนะคะเป็นแขนบอลลูนค่ะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะสี่สีค่ะตัวนี้ออกเป็นสีเขียวมิ้นท์ค่ะคุณลูกค้าขา ตัวนี้นะคะออกเป็นสีเหลืองค่ะ สองสีแล้วนะสีเหลืองค่ะ ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าเป็นสีกรมค่ะ สีกรมนะคะและตัวนี้ นะคะออกเป็นสีชมพูโอรส มีด้วยกันทั้งหมดสี่สีค่ะสำหรับงานรุ่นนี้ นะคะเป็นแขนบอลลูนนะ เป็น oversize แขนบอลลูนนะคะคุณลูกค้าในราคานะคะ ในราคาสองร้อยบาทค่ะ คุณลูกค้าชอบสีไหน capture สอบถามได้เลยนะคะสินค้ามีไม่เยอะนะคะคุณลูกค้าสำหรับงาน oversize นะคะรีบจัดนะคะคุณลูกค้าท่านไหนชอบนะคะลายผ้าเนื้อผ้าตัวนี้บอกเลยค่ะว่าเป็นผ้าเนื้อนิ่มใส่สบาย นะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าเนื้อนิ่มใส่สบายค่ะคุณลูกค้ามีด้วยกันทั้งหมดสี่สี ชอบสีไหน capture ได้เลยทุกสีสวยทุกสี นะคะสีสวยสีหวาน นะสีเขาไม่ได้ดูเหมือนเป็นสดแม้กระทั่งสีเหลืองถามว่าดูสดนะ แต่ก็ดูสวยอ่ะคุณลูกค้า นะคะส่วนอันเนี้ยสีเหมือนสีพาสเทลค่ะ เป็นสีพาสเทลเลยนะคะคุณลูกค้า สวยทุกสี นะคะคุณลูกค้าสำหรับคลิปนี้นะคะผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะช่องทางการติดต่อศูนย์ เก้า สอง สอง แปด แปด ห้านะคะหนึ่ง หนึ่ง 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 หก ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด แปด ห้า สอง สอง แปดค่ะ ทุกรุ่นทุกแบบที่คุณลูกค้าชอบ capture สอบถามด่วนนะคะ ณัฐยา ซี เอ ช่อง YouTube นะคะแม่ค้านะคะกราบขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะที่คอยสนับสนุนและอุดหนุนกันสวัสดีนะคะแล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ